เราไม่ได้อยากโตแต่มันโตเอง คือเรา
มันมันมันพาเราไปเอง
เราทำทุกวันให้มันดีที่สุดแล้ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครกแตกอ่ะ แล้วแล้วยกยกแล้วครกหลุดอ่ะจำได้ไหม
หกเจ็ด
พอยกมาที่นั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าครกพอยกขึ้นมาแล้วครกหลุดแล้วขำอ่ะเออชอบ
อันนี้อันนี้แฟนตัวยงเรื่องของแท้เลย
ชอบชอบแล้ว
ถ้า
แบบทำงานเก่งสร้างเนื้อสร้างตัวเก่งไงเพราะว่าอายุแค่ยี่สิบกว่านะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ใช่ทำไมหาเงินเก่งขนาดนี้
อืม เอฟ ซี เลยนะ
ใช่
ใครครับใคร
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณค่ะแม่
อุ้ยเขาไปกัน
เจเอาไม้ไปให้เขาใส่เลยไม้อะไม้อะ เร็ว
นี่แม่มือเยี่ยมก็ไม่
เดี๋ยวไปที่ คุณฝานนะคะเดี๋ยวพี่ยาไปรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะทุกคนค่ะ นี่คือพี่ยารอต้อนรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เดี๋ยวรอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาเดินมาแล้วกันเนาะทุกคน นี่คือบรรยากาศนะคะ มีแบบ มาต้อนรับกันค่ะทุกคน เหมือนลูกค้าเยอะขึ้นนะคะที่ร้านพี่ญาคนรุมอะค่ะเพื่อมาต้อนรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเดี๋ยวน้องเขาน่าจะเดินมาตรงมุมนี้นะคะทุกคน มาค่ะมาค่ะ มาแล้วมาแล้วขาวผ่องมาเลย นะคะ โอ้คิดการกันใหญ่เลย
อุ้ย กรีดกันสักขนลุกเลย
กรี๊ด ออร่าผ่องเลยนะคะ ขอกรี๊ดด้วย
ผู้ใหญ่ฟินแลนด์นะครับ
มาแล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะ มาแล้ว โอ้ เอฟ ซี เยอะเลยค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ ไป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 หาพี่ยาก่อน หล่อขนาดหล่อขนาด ไปไปรวยรวยรวย
ไม่ได้ บรรยากาศ
ได้
แน่นมากเลยมากเลยค่ะ คนเยอะ
เบอร์หนึ่งนะคะ พี่ย่าพี่ย่าไปทางไหนพี่ย่า ตอนนี้ไม่ต้องหาพี่ย่าพี่น้องไม่ต้องหาพี่ญาคนรุม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องออกมานะครับ เดี๋ยวน้องออกมาครับ
<laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไหมนี่
โอ้ย ระวังกระทะนะคะระวังกระทะ ไปไหม กระทะจ้ากระทะ โอ้ย นี่นี่โอ้ยอย่าดันจ้ากระทะจ้ากระทะกระทะกระทะ พี่ระวังกระทะนะคะ
ไม่มันเด็ด
เข้าไปไม่ถึงสิ่งที่เราแค่เป็นน้ำจิ้มนะครับ
แม่ยา เอา
เราเข้าไปไม่ถึง
โอ้ยไปกันเด้อแบบนี้ ไปกันเด้อสู่มาไหว
อย่าวิ่งไปนะ
ไม่ดีกว่าไม่ พาไปดูมีอะไรบ้างพี่ยา เครื่องเปิดยาก็มาดู
วันนี้ไปกินอะไรบ้าง
มีอะไรที่พูดมันพูดมีอะไรมันเยอะ
ปลาร้าก็ได้อะ
แบะแบะมองแบะ
อ่ะมะม่วงน้ำปลาหวานเดี๋ยวยกไปให้บิ๊กกินข้างใน
ได้ครับ
นะ เดินไปฟรี พี่ยาน่ะจะทำอะไร เราเราวันโฟกัสความ
อืม
พี่ยาอยากจะบอกพี่ว่า คนเราเนี่ยนะ มานี่
ใช่ไหม
มันเหมือนฝันไปอ่ะ
ก็ดูก็ พี่ยาดูผมตั้งแต่ตอนไหนปีไหนไม่ใช่หลายปีแล้ว
ดูตั้งแต่ตำส้มตำแล้วครกแตกอ่ะ
อันนั้นอันนั้นกี่ปีแล้วนั้นอ่ะ
ครกแตกอ่ะแล้วแล้วยกยกแล้วครกหลุดอ่ะจำได้ไหม
เออ หกเจ็ดปีแล้ว
พอยกมาที่นั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าครกพอยกขึ้นมาแล้วครกหลุดแล้วขำอ่ะเออชอบ
อันนี้อันนี้แฟนตัวยงเรื่องของแท้เลย
อ่าชอบชอบแล้วบิ๊กชอบกินหน่อไม้
ถ้า ใช่
ชอบกินบักสะตอ
ถูก
บักสะตอเนี่ยไม่ได้กินตังค่อยหรอกแม่ค้าน่ะ
เออ เออ
เพราะว่าค่อยเอาไปแช่ฟิตไว้ใช่ไหม
จำได้อันนี้
เออ
อุ้ยอันนี้เจ็ดปีแล้วนะ
ไม่ใช่พี่ยาน่ะพอดูพอดูคลิปที่แบบว่า
ครับ
มันโดนใจเราอะคลิปนั้นน่ะ
อืม
คือมันโดนใจเราตรงที่นั่งร้องไห้
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
มันโดนใจพี่ยาแล้วพี่ยารู้สึกว่าอยากย้อนกลับไปดูชีวิตเด็กชีวิตเนี้ย
อืม
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ไอเด็กคนดีไอเด็กคนแกร่งไง
ครับ
ต่อไปก็จะมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตบิ๊กเนาะ
อืมถ้าเราไม่ผ่านความยากมันก็ไม่เจอความสำเร็จเนาะ
ใช่ อ่าอุปสรรคไม่ไม่ได้มาเพื่อให้เราทุกข์ลูก
ครับ
มาเพื่อเราเราอดทนมัน
อืม
แล้วถ้าวันหนึ่งเราผ่านมันไปได้เราก็จะเก่งขึ้นได้ก็เหมือนตัวชีวิตพี่ยาอย่างทุกวันนี้อะไรอะไรก็ทำอะไรพี่ยาไม่ได้
อืม
แม้กระทั่งทำดราม่า
ครับ
เราทำดีแล้วยังโดนด่าใช่ป่ะ เราทำดีแล้วยังโดนด่า
ใช่ขนาดไม่ทำอะไรก็โดนด่าเออ
อ่าเราก็ทำไปเถอะอย่าอย่าไปสนใจกับไอ้คำดราม่า
ไอ้กองมันที่แบบดังๆอ่ะ
นี่ไง นี่ไงอ่านี่ไง น้ำพริกเนี่ยนะไม่ได้ขายน้อยๆนะวันใช่ใช่
ที่ขายวันที่ตำๆน่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยกระปุกเล็ก
อันนี้เจ้าบาทนี่
สิบบาท
ก็ถือแค่
สิบบาทไป
ปลาย่าง
เออลอง
จิ้มก่อน
อ่าไป
เนี่ย ขอข้าวเหนียวจำได้ไหม
ไปกินกันไปเรื่อยๆวันนี้เรากินกันไปเรื่อย
<laughs> ชั่วโมงอะไรน่ะ โอ้ดูเหมือนหรอ
ๆอันนี้
ตอนนี้ได้สุดอยู่พี่ยา
ฮะ
ตอนนี้ได้สุดอยู่ที่หมื่นมือเนาะ
โอ้ไลฟ์สดโอ้จริงดิ
ใช่ตรงหน้ามาเร็ว
ทำไมอูไม่แชร์
ตรงหน้ามา
พี่ตังแชร์เข้าเพจเราเร็ว
เนี่ยตอนนี้คนดูหมื่นเอ็ดอยู่
โอ้ พี่ตังแชร์เข้าเพจต้องแชร์เพจเราแชร์เพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เข้าเพจพี่ยาเร็วๆเอาพี่ตังเอา
เพจพี่บาทพี่แรกครับ ไปแซ่หน่อยเด้อ ครับ เท่าไหร่นะเนี่ย
สิบบาท
ถูกมากแล้วให้เยอะจังอ่ะ
พี่ยานะมีอะไรนะ ยิ่งรวยยิ่งดังยิ่งขายถูก
ครับ มันแสบเนี่ย เราเป็นเราเป็นอย่างก็ต้องมาสืบตรงแฮมาสืบว่ามันแสบจริงๆ
รู้สึกว่า เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ ตอนนี้คือเดินเดินตามผู้ใหญ่บ้านกับพี่ญานะคะ เต็มเลยค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้าน
ให้ไฟ
น้องบิ๊กนะคะ
มันก็ผ่านไปแล้ว
เอฟ ซี เอฟ ซี อยากได้แค่นี้ เอฟ ซี อยากได้แค่นี้ค่ะ ที่น้องบิ๊กหันมายิ้มให้
ที่
น้องน้อยอยู่ไหนวะ โอ้ทุกคนเห็นเห็นลูกหลาไหมเมื่อกี้ทุกคน ลูกหลา
น้อยๆอยู่ใส่น้อยเดี๋ยวพาไปเดินดูน้ำพริกของพี่ญากันนะคะทุกคนค่ะ
ลูกหลาแปลว่าลูกคน ลูกหลาแปลว่าลูกคนสุดท้องใช่ไหม ใช่ ลูกหลาแปลว่าลูกคนสุดท้องนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะงงอีกว่าลูกหลาแปลว่าอะไร
ได้วันนั้นหลายรอบมากเลย แม่มามาเลือกให้ลูกกินนี่ว่า
อันไหนอันไหนขายดีสุดเป็นอะไรรสชาติที่ว่ามันขายดีที่สุด ที่บอก เป็น top แบบว่าคนชอบที่สุดเพราะตอนนี้เขาจะกลายเป็นราชินีน้ำพริกแล้ว อืมแล้วมาขอก่อนเดียวเลยนะจับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นไปนั่งกินข้างในเลยไหมเป็นเรื่องเป็นราว ไปไหม ไปนั่งกินข้างใน
เขายาง ยางกินก็ได้เดินกินก็ได้
ที่
ได้พี่อยากมีที่นั่งใช่ไหมไปนั่งก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปกิน
ก็คือเปิดถึงกี่โมงพี่ยา
เปิดถึงห้าโมง ปิดวันจันทร์วันจันทร์เราหยุดเราพักผ่อนบ้าง
อ๋อ หยุดหนึ่งวัน
ใช่ เราก็ทำเราไปเรื่อยๆเนี่ยเราไม่ได้อยากโตแต่มันโตเอง
อืม
คือเราอ่ะ
มันมันมันพาเราไปเอง
เราทำทุกวันให้มันดีที่สุดโฟกัสวันต่อวันลูกอย่าไปโฟกัสวันข้างหน้า
ครับ
โฟกัสแค่วันนี้วันนี้เราทำให้มันมีความสุขที่สุดนะชีวิตเราอ่ะมันเราไม่รู้หรอกว่าวันไหนเราจะอยู่เราจะไป
ครับ
ขอให้บิ๊กอ่ะมันเหมือนเหมือนกับว่าพี่ญาน่ะเป็นห่วงบิ๊กนะไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ครับ
โฟกัสความสุขให้เรามีความสุขที่สุดนะ
ครับ
วันข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ช่างมันถ้าเราเป็นคนดียังไงเราได้ดีแน่นอน
อ่าถูก
เองอันนี้บอกเลยถ้าเราเขาได้ดีแน่นอนคนคนนี้มาปลาสลิดเจอยัง
เจอแล้ว เจอแล้วก็เลยเดียว
ไปไปกินข้างในเลยดีกว่า
มันหลายแง่พี่น้อง
ไปไป เยอะ
รู้สึกว่าใครที่เคยดูก็มาหลายแล้วล่ะตอนนี้อันนี้คืออะไรมีอะไร
อันนี้เป็นโลนี่
อ๋อ
นี่
อันนี้กี่เยอะเหรอ
นี่ได้เลย แต่ว่าถ้าใครลาม่าเดี๋ยวแม่ลาม่ากลับ
อันนี้นะฮะ
ถ้าใครลาม่าเดี๋ยวแม่ลาม่ากลับ
อร่อยมากหอม
ปลาน้ำพริกหนังไก่เท่าไหร่
อืม นวดเอาตอนนี้ แบบแห้ง
เอาดอกไม้ไปให้ใครคะคุณป้า
อ๋อให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ
หมู่บ้านฟินแลนด์ใช่ไหมคะ เอฟ ซี ตัวยงเลยนะคะเนี่ย <laughs> คุณป้า มาร้องแต่กี่โมงคะ
เที่ยง
เที่ยงเนาะบ้านคุณป้าอยู่ใกล้ๆนี้นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวขอดูดอกไม้นะคะนี่ค่ะ
ค่ะ
รอรอให้หมู่บ้านฟินแลนด์นะคะน้องน้องบิ๊กน้องบิ๊ก
เริ่มฟินแลนด์น้องบิ๊ก
อ่า นี่นะคะเอามาให้น้องบิ๊กนะคะ น้องบิ๊กเขาเก่งนะ
เก่งเก่ง
เอฟ ซี ตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะคุณป้า
ตั้งแต่อยู่นู่นตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์
ตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์นะทุกคน
ตั้งแต่สมัยเขากินหิมะนู่นปั่นจักรยงจักรยานเก็บเห็ดตำส้มตำครกแตก
นี่ค่ะ โอ้ยเห็นไหม คุณป้า เอฟ ซี ตัวจริงอ่ะตัวยงเลย
แต่ว่าเราแก่แล้วก็ทำถ่ายลงถ่ายรูปไม่เป็น
<laughs> คุณป้าระวังนะ นี่นี่นะคะ ก็จะรอให้ให้น้องบิ๊กนะคะคุณป้าชื่ออะไรคะ
ประจำจ้ะ
ป้าจันนะได้จับมือเรียบร้อยแล้วเนาะดีใจด้วยจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ